ไป ไปกันเลยครับ คลิปนี้ผมจะมาสรุปนะครับ สรุปวิธีรักษาทุเรียนป่วยนะครับ ทุเรียนเล็ก ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะง่ายๆ ภายในห้านาทีเนาะ อาจจะเลย <laughs> นิดๆหน่อยๆ ไปดูที่ไปที่มากันนิดนึงครับ เนื่องจาก มีคอมเมนต์มานะครับ มีคอมเมนต์มา เมื่อผมพูดถึงเรื่องทุเรียนป่วยนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ เรื่องยอดแห้งยอดเหี่ยวนะครับ เรื่องหลายๆเรื่องที่ผมพูดการรักษาทุเรียนป่วย ทุเรียนเล็กนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ผมจะพยายามพูดยื่นยื่นเยอะยื่นเยอะ พูดเยอะ บางคนอาจไม่ชอบนะครับ แต่มันมีเหตุผลนะครับ ตอนแรกนี่ตอนที่เราจะปลูกทุเรียนให้มันได้ดีนะ ผมผมอยากให้ทุกคนแยก แยกโรคให้ออกนะครับ แยกว่ามันเป็นจากต้นทุเรียน เป็นจากแมง เป็นจากแมลง หรือเป็นจากสภาพอากาศ ผมพยายามแยกให้มันออกนะครับ เราเราจะได้ปรับปรุงหรือว่าปรับเปลี่ยนการวิธีรักษาหรือว่าประยุกต์ adapt ไปใช้กับ การรักษาทุเรียน แบบอื่นๆนะครับ กันเรื่องอื่นๆ แต่ว่าก็จะมีคนที่อยากได้แต่ข้อมูลสั้นๆนะครับ อย่างพี่คนนี้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยพูดไปเรื่อย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ผมตั้งปณิธานไว้ละ ผมจะไม่บ่นคนไทยแล้วนะครับ ผมจะบ่ด่าคนไทยอีกแล้วนะครับ คนคนเรามันก็มีความคิดแตกต่างกันได้นะครับ ผมจะด่าแต่เขมรอย่างเดียวนะครับ <laughs> ช่วงช่วงนี้โอ้ลำบากมาก ไป คนชมก็มีนะครับหวัดดีครับท่านณัชชาได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนจากท่านมากมาย ซึ่งผมได้ติดตามท่านทาง YouTube ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองท่านและครอบครัวตลอดไปครับ อ่าโอเค คนคนหย่องก็มีคนหักก็มีคนสร้างก็มีไปไปไปแบบเร็วๆ จะเอาหาลงหาหน้าที่ให้ได้ คลิปนี้จะไม่แยกนะ ผมจะไม่บอกว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากเอียงกระซางมันนะครับ ถ้าทุเรียนเราป่วยหนักนะครับ ป่วยหนัก กิ่งแห้งกิ่งเหี่ยวยอดเหี่ยวยอดแห้งลงมา เชื้อราร้ายแรงกินไม่ว่าจะเป็นไฟท็อปลงนะครับ ฟิวซาเรียมนะครับ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ ฉีดยาบ่ท่าน เพียกินก็เกิดไอ ยอดยอดย่านก้านทูบนะครับ ก็ได้คือกัน ได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รากเน่ารากเน่าโคนเน่าไฟท็อปฟิวซาเรียม พีเทียมต่างๆนะครับ บ่ต้องสนใจบ่บอกในคลิปนี้ ขอให้เจ้านะครับ ตัดเลย ตัดลงมาตัดทุกกิ่งตัดทิ้งหมดเลย ตัดลำต้นแบบนี้เลยนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้เลย เออ บ่ต้องไปหูมันว่ามันเป็นอย่าง <laughs> ตัดถิ่มอย่างเดียวนะครับ ตัดนะครับ ตัดลงมาในเนื้อดี ตัดลงมาเยอะๆเลยครับ ตัดลงมาเหลือแต่โคนเลยครับ เลี่ยงไม่ครับ ระวังนะท่านที่เหนียมๆนะครับ ท่านที่เสียดายนะครับ ท่านหน่อยๆนะครับ เชื้อโรคมันเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยงแล้วครับ ไปไปกินในท่อท่อน้ำท่ออาหารแล้วมันอยู่ข้างในในในแกนนะครับ ถ้าตัดบวิดมันก็ล่ามต่อนะครับตัดให้มันพ้นตัดให้มันวิดนะครับตัดแล้วก็ไปทิ้งเลยนะครับ ไม่นานมันก็จะเกิดยอดใหม่แบบนี้นะครับยอดอันนี้เป็นระยะเริ่มแรกนะหลายๆคนก็ว่าโอ้ย มันก็คือจังสิรอดแบบนี้มันบ่รอดผมก็เลยเอาพัฒนาการ แต่ละช่วงเวลามาให้เบิ่งนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ต้นเดียวกันนะคนละต้นผมไม่ได้ถ่ายต้นนั้นไว้นะครับไป ไปดูต่อกัน นี่คนละต้นนะครับนี่คนละต้นอันนี้ก็ตัดหมดเหมือนกันขึ้นมาแล้วเนี่ยครับยอดแหลมๆ อันนี้ก็ตัดหมดเหมือนกันตัดหมดไม่พอต้นนี้ <laughs> ทิมไว้ในป่าและและไอ้นี่ไอ้ต้นไอ้นี้ ต้นเอียงละต้นนี้หากแบบอืออย่างปุ๋ยที่แห้งเขาเอิ่นต้นเอียงละแดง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 อ่ะผมจำซื้อมันบ่ได้นะครับ รากนี่เป็นแผ่นเป็นหากินเก่งนะครับต้นนี้ อันนี้ก็ ทิมแล้วก็ลงลืมไว้ในป่าเลยรอดนะครับแบบนี้รอดเดี๋ยวผมก็กลับไปบูรณะนะครับไป ตัดยงตัดหญ้าใส่ปุ๋ยใส่หยังเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับนี่นี่เป็นระยะแรกนะครับต้นระยะเดียวกันให้บอตัดถิ่มหมดเลยครับนี่ตัดถิ่มคือกันครับ ตัดที่ถูกคือตัดแบบนี้นะตัดเฉียงๆให้น้ำมันไหลออกหน่อย ถ้าตัดแบบนี้ตรงๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่น้ำจะมาขังอยู่รอบเปลือกมันแล้วก็เน่านะครับ เนาะแต่แต่ว่าผมบ่ได้เอา <laughs> บ่ได้เอาอันคีมไปผมเอามีดตัดเอานะครับมันก็เลยตัดเฉียงบ่ได้ผมหยันมันฉีก มาอันนี้คือระยะเริ่มแรกนะจะมีเริ่มมีแขนงแตกขึ้นมานะครับมีแขนงแตกขึ้นมาถามว่าเห็นหยังฉีดยาหยังมันจะแตกหยังบ่ต้องเห็นหยังครับตัดถิ่มซื่อๆนี่แหละตัดถิ่มเลยก็เอางาไปเก็บ เอางาไปเผาเอางาไปทิ้งนะครับงาที่ตัดออกนะแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองครับขึ้นมาเองแบบนี้เลยต้นนี้รากเน่านะผมจะบอกไว้ก่อนไว้ให้ก่อนเนี่ยต้นขนาดต้นนี้รากเน่านะครับเน่าหมดเลยนะครับอันนี้เริ่มเริ่มมีรากขึ้นมาใหม่เองนะครับ ก็ถ้าจะเอาแบบเร็วแล้วก็มียารักษาก็คลิปที่แล้วเลย คลิปบนหันนะบวซ้ำแหละเดี๋ยวเวลามันจะเลยไปไปดูพัฒนาการต่อ ช่วงต่อมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะ มันก็ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต้นนี้ตัดเหมือนกันนะตัดตอเหมือนกัน อ่างาขี่ขึ้นไม้แบบยาวครับแบบยาวแบบงามเลย เนี่ยครับ มีชัดๆไหมเนี่ยครับ ตัดทิ้งคือกันเลยตัดยอดทิ้งเหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องข้อตรงข้อต่อนะครับพอมันโตไปไปมองไม่เห็นแล้วตรงนี้แทบจะไม่เห็นถ้าไม่เห็นรอยต่อไม่เห็นอะไรเลยเป็นเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับ เมื่อเขาโตขึ้นนะครับต้นนี้คือกันตัดยอดทิ้งคือกันกลับมาดูตอนนี้ซิว่ามันโตไหมโตไหมนี่โตโตนะผมว่า อันนี้คือระยะที่กิ่งเดียวนะกิ่งเดียวจากนั่นแหละครับ กิ่งเดียวจากตรงนี้แหละ โอ้แป๊บหนึ่ง กดผิดขาง กิ่งเดียวจากตรงนี้อันนี้ผมจะไปเลือกเอาให้เหลือกิ่งเดียวนะครับ กิ่งที่มันขึ้นมาตรงนี้แหละยอดเดียวเนี่ยจากตรงนี้ เนี่ยยกขึ้นมานี่เป็นยอดเดียวสังเกตใบมันเป็นใบชุดเดียว เลิกเรื่องใบหนึ่งสุดสองสุดใบสามสุดเจ้ากลับไปหาคนหาเองแต่แต่นี่คือใบชุดเดียวนะครับสังเกตได้นะครับว่ามันมีแต่ใบเข้านะครับมันยังไม่มีแขนงขึ้นมาจากไอ้ ง่ามกิ่งของใบเข้านะครับมันก็คือใบชุดแรกบอกง่ายๆว่ายอดเดียวตั้งแต่ขึ้นมานะครับตั้งแต่ตัดกิ่งอ่ะยอดเดียว ยอดเดียวจากตรงนี้ขึ้นไปหอดผุนเลยครับเนาะอันนี้ระยะถามว่าโตนานไปมันจะใหญ่ไหมไม่ใช่ว่าโตแป๊บเดียวมันก็จะตายเนาะหลายคนว่าบ่ตายบ่หลอด จังได้ก็ตายคนว่าเอาไปไปให้ดู คนละต้นนะมันคนละต้นนะต้นนี้ครับ งามบ่ยอดเดียวคือกัน นี่ หญ้าบ่งามงามอยู่หญ้า <laughs> นี่ครับตัด ตัดเหมือนกันครับจนเนื้อมันเริ่มกลืนกินเริ่มมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็อมอมส่วนที่ตอนตัดตอนเล็กๆหายไปแล้วนะครับ เนี่ยหายวะล่ะ หายดีนะนี่นี่เอาปันไดนี่ยอดขึ้นปันได ผมกลัวไม่เชื่อผมก็เลยถ่ายขึ้นมาให้ดู นี่ไงครับนี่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 อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงที่ตัดตรงนี้มันก็ขึ้นมา ยอดยาวขึ้นมาเลยนี่ขึ้นมาเลยครับจากประมาณตรงนี้แหละครับตัดกับผมก็ตัดตามๆนี่แหละครับตัดเนื้อกิ่งตอน กิ่งเสียบตาประมาณแค่นิดเดียวเองครับตัดทิ้งเลย อย่าไปตัดกิ่งพันธุ์ หมอนทองหรือว่าอัน กิ่งพันธุ์ที่เขาเอามาเสียบนะอย่าให้มันเหลือต้นตอนะครับตัดให้มันเหลือกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับบ่แม่นตัดให้มันเหลือต้นตอมันเป็นทุเรียนป่าทุเรียนบ้านไปนะครับ โอเคเนาะครับง่ายๆหายครับรักษาหายง่ายบ่ ง่ายๆครับโอเค รักษาคอนเซปต์ครับห้านาทีโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ